ก่อนที่เราจะไปพูดถึงอาร์เซนอลกับเชลซีนะมัน มีข้อถกเถียงแล้วกันของฝรั่ง เขาชอบที่จะเถียงกันนะครับว่าไคเซโดกับเดคเคนไรส์ใครคือกองกลางตัวรับ number one คุณผู้ชมคิดยังไงบ้าง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ความคิดใครความคิดมันนะครับ มันก็เทียบกันยาก เทียบกันยากยังไง คือโอเคแหละเมื่อก่อนไรส์ เติบโตมาเล่นตอนแรกๆเล่นเซนเตอร์ แล้วพอไปอยู่เวสตอนอยู่เวสต์แฮมก็โดนจับมาเล่นเบอร์6ใช่ไหม แต่พออยู่อาร์เซนอลเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเบอร์6อีกแล้วไง เขา peak ที่สุดอยู่กับตอนอยู่กับอาร์เซนอล ตอนอยู่อาร์เซนอลเล่นเบอร์8เพราะฉะนั้นจะไปเทียบกันมันก็ไม่ได้ มันคือคนละตำแหน่งอะ ไคเซโดเล่นเบอร์6ไรซ์เล่นเบอร์8แต่ต้องยอมรับเลยว่าไคเซโดนี่แบกแผง กองกลาง ของเชลซี ไว้ทั้งแผงจริงๆนะครับทำได้ทุกอย่าง เรียกว่า ตัดเกมคุมจังหวะ หรือแม้บางทีก็ สอดไปยิงประตูลูกยิงไกล ยังตราตรึงผมอยู่เลยเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนเป็นการดวลกันเล่นๆแล้วกัน ว่ากองกลางอย่างเดคเคนไรส์หรือไคเซโดใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไปดูบทสัมภาษณ์มานะครับ หลังที่ อาร์เซนอล ชนะบาเยิร์นมาเนี่ย สื่อของที่อังกฤษก็ไปถามนะครับว่า โอเค วันอาทิตย์นี้ คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างที่แบบ คุณถูกจับไปเปรียบเทียบ กับมอยเซสไคเซโด ไลท์ก็ตอบแบบให้เกียรตินะครับ ผมว่าไลท์เป็นคนที่ตอบคำถามได้หล่อมาก ไลท์บอกว่า คือผมก็เคยเล่นกับเขาตั้งแต่เขาอยู่ไบรตันนะ แล้วก็ดวลกับเขามาตลอดรู้สึกว่าเขาเป็นกองกลางที่เก่งมากๆ ผมให้เกียรติเขานะ แล้วก็ ผมก็ทำเต็มที่ ก็หวังว่าทีมของผมจะให้ความสำคัญกับการ recover ตัวเองนะ เพราะว่าเราต้องเล่น 3 เกมในสัปดาห์เดียว เป็นเรื่องที่ยาก ดังนั้นก็ขอให้เป็นเกมที่สนุก แล้วก็ ผมให้เกียรติทุกคน หล่อเกิน ประมาณนี้ก็ไม่ได้ตอบว่าตัวเองเก่งกว่าหรือใครเก่งกว่า แต่ว่าก็เกมต่อเกมประมาณนั้นแบบวัดกันเกมต่อเกมนะครับ จุดที่น่าสนใจของอาร์เซนอลกับเชลซีที่จะเจอเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ จุดแรกเลยเราผมขอพูดถึงทีมตัวเองก่อนอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยคำถามสำคัญเลย ที่แฟนบอลหรือว่าสื่อหรือว่าทุกคนเนี่ยสงสัยกับตัวอาร์เตต้าคือว่า 11 ตัวจริง ที่เจอกับเชลซีนี้ จะใช้ชุดเดิมไหม ชุดเดิมที่ชนะสเปอร์ ชุดเดิมที่ชนะบาเยิร์นมิวนิกหรือกัปตันทีมโอเดการ์ดกลับมาแล้ว ต้องได้ลงบนตัวจริง แผงคู่เซนเตอร์ จะใช้คู่ไหน จะใช้ ซาลิบามอสเกล่า กับเหมือนบาเยิร์นไหม หรือใช้ซาลิบาฮินคาปิเย่อันนี้คือคำถามสำคัญเลยว่า จะจัดยังไง นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมยังไม่แน่ใจนะว่าทอสซาเจ็บนานแค่ไหน ถ้าทอสซาอยู่เท่ากับว่า ด้านซ้ายจะมีตัวเลขตำแหน่งกัน 3 คน ในกรณีถ้าโอเดกาดได้ลงเป็นตัวจริง จะมีทั้งทอสซา มาร์ติเนลลี่ เอเบรชี เอเซ่ปวดหัวไหมปวดหัวแทนอาร์เตต้าไหมคุณผู้ชมคิดว่าไงคุณผู้ชมจะจัดยังไงดีแล้วกองหน้าอย่างเงี้ย กองหน้าผมยังคิดว่าเมริโน่จะได้ลงเป็นตัวจริงนะอันนี้ผมเดานะเพราะว่า โยเคเรสยังไม่มีชื่อเป็นสำรองเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นเมริโน่เหมือนเดิมนะครับ ด้านขวาซาก้าแน่นอนมาดูเอเก้น่าจะยังไม่เบียด นะครับ ด้านซ้าย อย่างที่บอก3ตัวมีให้เลือกใช้นะครับผมว่ามันเป็น หัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนะเพราะว่า คือถ้าเชลซีไม่ได้อยู่อันดับ2อะเกมมันจะไม่ได้สำคัญขนาดนี้ไงเดี๋ยวเรามาดูที่เชลซีกันบ้างเชลซีเนี่ย11ตัวจริงจะประมาณนี้นะครับก็คือมีโรเบิร์ตซานเชสนะครับเป็นผู้เฝ้าเสาเหมือนเดิม มาโลกุสโตนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าเทรเวอร์ชาโลบานะครับมาร์คคูกูเรย่านะผมว่า back four ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะถึงแม้จะยังไม่ได้ peak เท่ากับอาร์เซนอลคู่ซาลิบากาเบรียลเนี่ยอะไรก็ตามนะแต่ผมว่า หลังๆเชลซีก็เก่งอ่ะก็แข็งอยู่นะครับ รีสเจมครับไคเซโดนะครับแผงเรือรุกนะครับเป็นเอสเตบาลเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็ อาเลฮันโดการาโชนะครับแล้วก็กองหน้าใช้เป็นเปโดเนโตนะแต่ว่าอันนี้คือก่อนเปลี่ยนตัวนะจริงๆเขามีตัวรุกให้ใช้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นชาวเปโดนะครับกิตเทนเลียมดีแลบนะที่กลับมาแล้วนะครับผมความรู้สึกของผมตอนเนี้ย ไม่รู้อันนี้ถ้าแฟนเชลซีฟังไม่รู้จะยังไงนะผมความคิดผมนะ ผมรู้สึกว่าเชลซีเนี่ยณเวลานี้นะ feeling มันเหมือนอาร์เซนอลที่กำลังลุ้นแชมป์ปีแรกเป็นทีมที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งที่ผู้คนมองข้าม ว่า อย่างมากก็ลุ้น top 4 top 6แต่ไปไปมาๆลุ้นแชมป์นะครับตอนนี้เพราะอันดับ2นะตามอาร์เซนอล6แต้มเนี่ยเชลซีเป็นทีมที่สร้างได้เร็วมากตอนแรกเหมือนซื้อเลอะเทอะซื้อปีกซื้อกองกลางมาถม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 กันจนยิมของไอเชลซีเนี่ยแม่งแทบจะไม่มีที่เดินแล้วเดิน <laughs> กันได้ขวักไขว่ไม่มีเครื่องเล่นจะเล่นกันแล้วอ่ะมันแน่นมากอ่ะเซ็นทีก็7ปี8ปีหนีกฎการเงินอะไรเงี้ย แต่ไปไปมามาเหมือนมันทำได้เร็วเนาะเพราะว่ามันมีเงินแล้วมันก็เซ็นแต่ดาวรุ่งที่มีคุณภาพนะใครไม่ work ก็เขาก็หาวิธีจัดการของเขา ดีไม่ดีก็แล้วแต่นะครับด้วยความมันมีเงินมันก็เลย ทำทีมได้เร็วบวกกับ เขาผมว่าเขาให้เวลามาเลสกาแหละมาเลสกาตอนแรกๆก็ดูเปลี่ยนตัวงงๆ จัดตัวงงๆแต่ว่า ทำไปทำมาก็ดูดีขึ้นนะ ถึงแม้ตอนนี้เขาก็ยังเปลี่ยนตัวงงๆอยู่ก็ตามแต่ว่าผลงานโดยรวมเนี่ยจากไอ้ชนะบาร์เซโลนา 3-0 ตบเบอร์ลี่ 2-0 ชนะวูฟ 3-0 เสมอคาราบักนะใน UCL 2-2 ชนะสเปอร์ 1-0 ชนะวูฟ 4-3 เนี่ยผลงานดีมากๆเลย ก่อนหน้านั้น ไปแพ้ซันเดอร์แลนด์แต่ซันเดอร์แลนด์มันดีไงตอนนั้นนะคือผลงานดีมากๆคือทุกตำแหน่งของเขา ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ กองหน้าก็กลับมาแล้วอย่างเลียมดีแลบมีชาวเปโดเป็นตัวเลือกด้วย ที่ดูจุดที่ดูน่าจะพัฒนาได้ก็คือตรงที่มี โคพาเมอร์นี่แหละที่ยังเจ็บอยู่ นะครับซึ่งผมคิดว่ามีผลเยอะนะเพราะตอนนี้ใช้เอนโซ ซึ่งเอนโซไม่ได้เป็น สำหรับผมนะไม่ได้เป็น attacking mind ขนาดนั้นไม่ได้เป็นคนที่แบบ มี sense ในการทำเกมรุกหรือจ่ายบอล เป็นเบอร์10ที่ครีเอทีฟอะนึกภาพออกไหม ผมว่าเอนโซเหมาะกับการเป็นเบอร์8มากกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ก็ไม่ใช่แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่เชลซีอันตรายแน่นอน และเป็นจุดอ่อนในเวลาเดียวกันก็คือว่าเชลซีมีปีกเก่งๆเยอะหลายตัวเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเปโดเนโตอันเดฮาโดกานาโชนะครับคิทเทนนะครับ เอสเตวาล ปีกแต่ละคนของเขานี่ระดับพระการไปเล่นในทีมไหนก็ได้ในพรีเมียร์ลีกแต่ละคนเนี่ยนะ มีความเร็วคล่องตัวดีนะครับอันตรายในกรอบเขตโทษปัดเข้ามาปั่นอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ต้องมาวัดกันอีกทีในรายละเอียดในเกมแหละผมว่าอาร์เซนอล ก็ขี่อยู่ คือหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ชนะอาร์เซนอลก็สูงกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งคือเชลซีเป็นทีมที่ค่อนข้าง สวิงมากๆสวิงนี่คือหมายถึงว่าฟอร์มการเล่นนะบทจะเก่ง โคตรเก่ง ชิงแชมป์โลกสโมสร PSG ตบเรอัลมาดริดมา ตบแบบเหนือเหนือเลย เชลซีเข้าไปชิง งงๆ ใครใครก็มองแล้วว่าเชลซีแม่งไม่น่ารอดอ่ะ แล้วผลเป็นไงอ่ะ โคพาเมอร์เป็น god โชว์ฟอร์มสวยหรูยิงคนเดียว2เม็ด assist อะไรอีกมากมายนะครับเอาแน่นอนกับเชลซีไม่ได้ อย่าไปประมาทเขา โคตรอันตราย นะครับสำหรับเชลซีทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่อาร์เซนอลด้วยนะครับว่าจะคมหรือเปล่า ไอโอกาสยิงอ่ะมีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกแต่คมไหมนั่นอีกเรื่องนึงเพราะว่าบางทีอาร์เซนอลก็ชอบไม่คมเกมกับบาเยิร์นก็ครึ่งแรกก็มีโอกาสเยอะนะแค่จบไม่ได้เหมือนกดดันน่ะผมดูเชลซียุคมาเลสกาไม่เคยรอรับรอสวนเลยครับบี้กลางสู้อย่างเดียวใช่ไหม อันนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าสนุกครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หลายๆคนก็พูดกันแบบนั้นนะแต่พอมาเจออาร์เซนอลก็ชอบรับรอสวน ขนาดแมนซิตี้อ่ะคุณเคยเห็นมัน park the bus ใส่ไหมล่ะ มันยังแบบจอดรถบัสใส่อาร์เซนอลเลยผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน นะครับบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้วางแผนมาแบบนั้นหรอกแต่ว่าด้วยสถานการณ์นะ ผู้เล่นมันก็ต้องแก้หน้างานอ่ะ ไม่ได้อวยทีมเองว่าทีมเก่งนะ แต่ผมว่า สถานการณ์อาจจะบีบให้เขาต้องเล่นแบบนั้นก็ได้แบบ ในเมื่อมันไม่ได้ครองบอลมันก็ต้องรับมันก็ต้องเล่นเกมรับอ่ะ ใครจะลงคู่ซาลิบาใช่ไหม ผมไม่รู้ใจเดต้าหรอกเพราะว่าเดต้านี่ก็เปลี่ยนมา2เกมแล้วเดี๋ยวก็มอสกิล่าที่ รอบนึงเดี๋ยวก็ฮินคาปิเย่แต่ถ้าต้องเจอกับเชลซีใช่ไหม ผมเชียร์ฮินคาปิเย่มากกว่าผมรู้สึกว่า ฮินคาปิเย่ เหมาะกับเกมแบบดาร์บี้แมตช์อะแบบเกมหนักๆเกมไวๆอะคือมอสเกล่ามันจะเป็นสายแบบเชิงอะ เหมือนซาลิบาไงผมว่าเชิง2ตัวไม่ค่อยดีอาจจะช้าเกินไปเพราะต้องมีตัวปะทะคนหนึ่งฮินคาปิเย่นี่ สายชนเลยแบบปะทะ ก่อน ค่อยว่ากันแล้วจุดดีของฮินคาเบ้คือเท้าซ้ายเขานี่ไว้ใจได้ คือเท้าซ้ายไว้ใจได้เวลาแบบตัดบอลได้แล้ว สวนจากรับเป็นรุกเนี่ยผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับคินคาปิเอนะ ได้แค่คาดเดากันไปครับเพราะว่า เราไม่มีทางผมยังไม่รู้เลยว่าจะจัดตัวยังไงนะอาร์เซนอลนะ ผมมั่นใจว่าชนะเชลซีใช่ผมก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ฝั่งอาร์เซนอลมากกว่านั่นแหละ แต่เกมนี้มันสำคัญจริงๆนะคือสำคัญยังไงเหรอเพราะว่าเชลซีเนี่ยฟอร์มอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ 5-6 เกมเนี่ย เสมอหลุดเสมอแค่เกมเดียวแล้วก็เขาก็เพิ่งชนะบาร์ซ่ามา โมเมนตัมความมั่นใจเขานี่กำลังพุ่งปรี๊ดๆเลย เช่นเดียวกับอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลนี่ตบสเปอร์มาตบบาเยิร์นมาแล้วฟอร์มหลังๆก็โหดมากๆนะครับ คือถ้ามันผ่านเชลซีไปได้แล้วเนี่ยโปรแกรมหนักของอาร์เซนอลนี่แทบจะไม่มีแล้วต่อไปหลังจากนั้นก็เจอแต่แบบ ไม่หนักมากนะ ความมั่นใจมันจะพุ่งแบบพุ่งปี๊ดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปสะดุดแพ้เชลซีขึ้นมาเนี่ย นอกจากเชลซีจะตามแค่3แต้มแล้วผมว่า เรื่องของจิตใจโมเมนตัม มันมีผลเยอะ หลังจากเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าชนะเชลซีได้นี่คือ ผมว่าถ้าอะไรที่แทบจะหยุดไม่อยู่แล้วแหละอาร์เซนอลน่ะ ยาวๆไป นะครับมันสำคัญเรื่องจิตใจมากกว่าเรื่องโมเมนตัมของทีมผมโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด follow กับ subscribe นะครับผมถ้าคุณเป็นแฟนอาร์เซนอล ตัวยง แล้วก็รู้สึกถูกชะตากับผมซะเหลือเกิน ชอบในสิ่งที่ผมพูดสนุกสนานมากเลยครับพี่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย